พูดถึงเรื่องกฎเหล็กบ้างดีกว่า
โอ้อันนี้อยากรู้
ได้ค่ะ
กฎเหล็กของวงนี้แบบว่ามีเยอะมากเลยแต่ละกฎบางทีก็แปลกดี
อืม
เพราะว่าเรามาอยู่ในที่เดียวกันมันก็ต้องมีกฎนะเนาะต้องปฏิบัติตัวอะไรบ้าง
นะฮะ อืม หลายๆคน อย่างแรกเลยเขาบอกว่าห้ามมีแฟนเอ้ย
อันนี้คืออย่างแรกเลยเข้ามาปั๊บ
อันนี้เรียกว่าไม่ได้มีในสัญญาอะไรขนาดนั้นค่ะแต่ว่าแบบอืมพวกเราเข้ามาตรงนี้เราเป็นคนของทุกๆคนเรามาทำหน้าที่ไอดอล
ครับ
หรอคะ
ที่จะแบบ entertain คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแฟนคลับอยู่แล้วเราก็ทำเต็มที่กับงานตรงนี้ดีกว่า
แต่อย่างสมมุติอย่างพี่อยากเข้ามาอยู่คือพี่ไม่มีแฟนแต่ว่าแบบพี่มีสามีมาเลย
คนกดไม่ได้
กดเหล็กได้ไหมกดเหล็ก
น้องวงนี้ก็สิบกว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนี้
อ่ะก็ลองดูก็ลองดู
เออ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาที่มีสามีแล้ว
อ๋อแน่นอนก็คือเราจะต้องดูแลแฟนคลับของเรา
อ๋อถ้ามีแฟน เอางั้นขอโทษนะถ้าแบบว่ามีคนแบบคือเราก็หน้าตาดีกันนะเนาะมีคนเข้ามาจีบเราอ่ะเราจะ
โอ้ พูดคุยอยู่แล้วอย่างเงี้ยทำยังไงอะคะ
โอ้จะทำยังไงอ่ะ
ก็มีคนมาจีบใช่ไหม
ต้องยังไงลูก
เออทำไงลูก
หรือไม่ค่อยมี
แต่ส่วนใหญ่เขามาแล้วเขาก็หายไปเลยค่ะ ของเราแล้วเขาก็ไม่เอาดีกว่าคนนี้
อ๋อในไหน ในไหนก็จะหาอยู่แล้วเราก็เลยมาอยู่ บี เอ็น เค
จะได้มีเหตุผลที่ไม่มีแฟน
อืม
อ๋อ
ก็คือต้องเคลียร์เนาะ
อะไร
เออ
เอาจริง
ประมาณ
นะครับแล้วก็มีอะไรคะกฎเหล็กข้อต่อไปเช่น
ก็คืออาจจะถ่ายรูปคู่ไม่ได้กับคนแบบที่ว่ามามาเจอพวกเราอะไรอย่างงี้ค่ะ
ถ่ายรูปกับแฟนๆเหรอ
หมายถึงทุกเพศ
ใช่ค่ะ
ทุกเพศทุกวัยเลย
ใช่ค่ะ
พ่อแม่ได้ไหมครอบครัวสมมติว่า
อ่า
ครอบครัวเป็น
เขาดาวปาร์ตี้
ข้อยกเว้นนิดนึงก็คือ
อ๋
ได้
ในในครอบครัวแต่ว่าเราก็ไม่ได้โพสอะไรเป็นกิจลักษณะขนาดนั้น
อ
เพื่อนๆได้ไหมคะเพื่อนเรา
เพื่อนๆยังไม่ค่อยได้
แก๊งแก๊ง
เพื่อน
เลย
อ๋อ
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเป็นกลุ่มๆมาได้
เหรอ เพราะอะไรอะคะทำไม
เอางั้น
เพราะว่าพวกเราก็จะมีกิจกรรมที่จะแบบว่าได้มาถ่ายรูปคู่กับพวกเราแล้วก็กับแฟนๆเพราะว่าก็เลยแบบ
เออ อ๋อ งั้นพี่ขออนุญาตถามสุว่าพี่ไปเผอิญไปเจอหนูเดินช้อปปิ้งอยู่อะไรเงี้ยที่โบเบอย่างงี้
ค่ะ
โบเบ้ไปไปโบเบ้
นะฮะ พี่พี่
แล้วเจอเชอปางเชอปางไปซื้ออะไรอะเชอปางไปซื้อ
เอาใหม่เอาใหม่เดินเดินที่ห้างดังในกรุงเทพ
โอเคค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเชอปรางแบบพี่เข้าไปแบบ
โอ้ถ่ายรูปได้ไหม
คือพี่ไม่ไม่ไม่เป็นไม่ได้ไปสวมไม่ได้เป็นสมาพลนะเป็นแบบว่าในในอะไรสักคนหนึ่งก็ได้
ใน
ในหัวในหัว
ในหัวเป็นในหัวขายข้าวขาหมูเงี้ยเชอ
ค่ะ
เออ
ปรางพี่ชอบหนูมากเลยขอถ่ายรูปคู่งี้ได้ไหมคะแล้วเชอปรางจะตอบปฏิเสธ
ไม่ได้ค่ะ
หนูจะตอบ
ไงลูก
หนูขอโทษนะคะแต่ว่าพอดีเป็นกฎของทางบริษัทแต่ว่าพูดคุยได้นะคะเจอกันได้อะไรแบบนี้
ว่าอะไร ไม่ก็คือว่าถ่ายกับเจ๊หน่อยแล้วเจ๊ไม่โพส สมมติเจ๊ไม่โพสเจ๊จะเอา
เออไม่โพส
ยากเลยค่ะ
ให้ดูกันเองในโรงกลึงของเจ๊ ได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
อ่าไม่ได้อ๋อคือจะไม่ทุกกรณี
อ๋อคือ อื
ใช่ค่ะ
ม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเจ๊ไปถ่ายรูปกับมัสคอตก็ได้
<laughs> แต่อย่างนี้แฟนๆคือเข้าใจอยู่แล้วถูกไหมฮะ
แล้วก็ไป
ใช่
อ๋อเราเข้าใจเราจะเราจะไม่น้อยใจ
อ่าคือแฟนๆเข้าใจอยู่แล้ว อ่าเพราะเป็นกฎของเขาอยู่แล้ว
อ่า ห้ามถ่ายภาพ
แล้วต้องมีการเซตศูนย์ set zero ของ
ของโซเชียลมีเดีย
อะไรบ้างจ๊ะ
Facebook
Facebook
ก็ Facebook ไอ จี
Twitter
ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างเลย
เจ๊ศูนย์หมด
ใช่
ไฮไฟฟ์ไฮไฟฟ์
ไม่เล่นแล้วรุ่นนี้ไม่มีไฮไฟ หนูมีเสียดายแวบๆบ้างไหมคะที่ต้องเซตศูนย์แรกๆมีบ้างไหมใจหาย
ไม่ค่อยเล่นค่ะ
ไม่ได้เล่นไป
เพราะเขามุ่งมั่นอยู่แล้วด้วยไง
อ่ะมีประจังของหนูไม่เคยเล่นค่ะ
หนูไม่เคยเล่นเลย
ใช่ค่ะเพราะก่อนเข้าวงมาหนูก็แบบไม่มีโซเชียลอะไรเลย
หนูเพิ่งสิบสี่เอง
คือสำหรับคนที่ไม่ไม่มีโซเชียลเนี่ยนอกจากจะไม่เซตศูนย์แล้วต้องเริ่มที่จะทำความเข้าใจกับโซเชียลใหม่เพราะว่าต้องมีถูกไหมคะ
อ๋อคือต้องมีเลยอ่าแล้วต้องมีการไหมฮะว่าวันหนึ่งเราต้องมีการอัปเดตเรื่องราวของเราอะไรอย่างนี้ไหม
อันนี้แล้วแต่คนค่ะแล้วแต่สไตล์การโพสต์ของแต่ละคนมากกว่า
อ๋อโพสต์ที่คืออิสระเขาไม่ใช่อะไรอยู่แล้ว
บางคนไม่โพสต์แต่ทำเป็นวิดีโอก็มี
อ๋อเป็นคลิปเหรอคะใครใครใครทำไมมองไปที่ปูเป้
ค่ะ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 
ปูเป้ทำอะไรลูก
ก็ทำเป็นคลิป
ปูเป้
ตามใจฉัน
คือ
สนุกสนานไป
ทำอะไรก็ได้
ใช่
แต่ละวัน
ก็คืออยากให้มีอะไรที่ให้แฟนคลับได้ติดตามได้พูดถึงบ้างมากที่มากกว่ารูปอะค่ะ
สิ่งที่แฟนคลับพูดถึงคลิปของปูเป้มากสุดคือคลิปเกี่ยวอะไรครับ
กินนะคะเที่ยว
ทำไมนะ
ความ
ปูเป้ Station หนูทำอะไรคะปูเป้ Station
ก็ปูเป้ Station ก็เป็น
ชีวิตประจำวันของปูเป้
ชีวิตประจำวันเหมือนแบบพาไปกินข้าวพาไปนู่นไปทำเล็บไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูมีร้องไหมร้องเพลงไหมตอนนี้เรามากินมะพร้าวมีไหมครับมีมีร้องก่อนไหมเหมือนเหมือนในเพลงเนี่ย
เดี๋ยวจะร้องใส่ดู
นี่คือมัสมันนี่คือมัสมัน
ใช่ต้องแบบอธิบาย
ปูเป้เรียนฟิล์มด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเรียน
อ๋อสายนี้เขาก็จะมีเป็นคลิปเป็นอะไร
ใช่ค่ะก็แล้วแต่แต่ละคนว่าคนไทยสนใจด้านทางด้านไหน
พี่ไข่มุกก็มีครัวคุณไข่ด้วยนี่ให้ tie-in ครับให้ tie-in
ครัวคุณไข่สู้ครัวคุณต่อย
tie-in ในรายการนี้ได้ไหมคะ
ได้
ได้สิไข่มุกพูดแล้ว
คือหนูเป็นคนที่ชอบทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเบเกอรี่ค่ะ ก็จะทำเป็นคลิปแล้วก็อัพลงโซเชียลของตัวเองใน ไอ จี แล้วก็ Facebook ค่ะ ทุกๆวันพุธนะคะ สามารถติดตามได้เวลาก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วแต่ว่าหนูจะลงเมื่อไหร่ก็จะลงเวลานั้นนะคะ
แต่ไข่มุกก็เปิดไปดู เอ็ม วี อ่ะจะเห็นไข่มุกเป็นจุดแรกเลยนะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะพูดด้วยทรงผมด้วย
ด้วยคาแรคคาแรค
คาแรคค่ะแล้วก็
มีคนบอกว่าหนูหน้าเหมือนตุ๊กตาไล่ฝนอ่ะ
คล้ายๆคล้ายๆ
ของอีคิวซังเหรอ
ใช่
แล้วหนูทำอะไรบ้างที่ที่หนูทำผ่านไปแล้ว
ก็จะมีบราวนี่ค่ะบราวนี่นี่คือแบบคนในวงนี้ชอบกินมากเลยทำให้กินบ่อยมาก
แต่ทำออกมาไม่เหมือนกันสักครั้ง
ไม่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งไงที่ทำให้กินบ่อยๆ
มีบราวนี่แล้วอะไร
น้องๆชอบมาขอให้ทำให้กิน
ต้องกำกืนฝืนใจกิน
อ้าว
อร่อยมากเล
แล้วมีทีนึงนะนี่ทำบราวนี่มากินแต่เพื่อนกินคุกกี้อร่อยดีนะคะ
เป็นคุกกี้เสียงทายแข็งแข็ง
แข็งผมบอกบราวนี่ค่ะพี่หนูทำบราวนี่
หนูมีบราวนี่แล้วทำอะไรได้อีกคุกกี้
คุก
ล่าสุดไอติมมา
มีไอติมมีเค้กมีเมอแรงมีหลายอย่างเลยค่ะ s'more ด้วย
แล้วหนูเคยเคยมี plan ว่าเออไหนๆเราทำแล้วนะเราคล่องแล้วเราทำขายเพื่อนๆมีไหม
ทำขาย
ทำขายได้ไหมขายได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแนะนำ
ไม่ซื้อ
ผิดกฎเหล็กไหมอ่ะห้ามขายของอ่ะ
ไม่พวกเราเป็นหนูทดลองค่ะ
ได้ค่ะ
แต่ไข่มุกบอกว่ากินของหนูท้องไม่เสียเพราะว่าหนูใส่ยาแก้ท้องเสียไว้แล้วค่ะ
ก็ถ้าใครท้องเสียก็ให้พี่เชอร์รักษาเลยค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เรียนหมอ
อ้าวอะไรเนี่ย
ก็คล้ายๆกัน
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
พี่ก็หมอ
ไม่ยอมน้องเชอปรางหนูเรียนคณะอะไรคะ
คณะนานาชาติเอกวิทยาศาสตร์นะคะเคมีค่ะ
เอกวิทยาศาสตร์ด้วย
เกรดเท่าไหร่คะ
ก็ สามจุดสี่เจ็ด ค่ะ
ถ้าพวกพี่ทำขนาดนี้พี่หนึ่งกว่ากันแล้วค่ะลูกไม่ได้ได้สามอะค่ะ
ติดตามทุกวันพุธในไอจี
ของคุณไข่
ของคุณ
ไข่มุก บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
ก็จะเป็นแบบไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนลงคลิปบ้างลงภาพบ้างนะแต่มันมีกฎข้อหนึ่งพี่ชอบมากเลยคือเขาบอกว่าห้ามใช้ภาษาวิบัติ
อ่างั้นพี่อยู่ในนี้ไม่ได้แล้ว
คือยังไงคะห้ามให้ภาษาวิบัติ
ก็คือพวกเรารักษาภาษาไทยก็คืออยากใช้ให้มันถูกต้อง
ก็ไหนยังไงคะ
คุณครูสอนภาษาไทย
มักจะ
ไม่ก็ไม่เชิงอุ้ย
หิวข้าวเหรอลูก
ไม่ก็คือไม่ไม่ได้ขนาดว่าห้ามใช้แบบภาษาแบบที่มันดัดแปลงว่าแบบสมมติคำว่าอยากจะแบบเล่นเสียงอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันสะกดผิดแบบโลดโผนเป็นโลดโผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันแบบอ่านไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เคยโลดโผนเป็นโลดโผน
เขียนผิดอันนี้เราเขียนผิดเองเนอะไม่ได้ตั้งใจ
สวัสดีค่ะ
หนูโดนเขาเทศตั้งแต่ในไลน์ยันใน Instagram
แล้วตามมากดกิ่งที่หน้าบ้านเลยนะ
น่าจะประมาณนั้นเลย
แบบคะค่ะอะไรเงี้ยค่ะคือต้อง
อ่าใช่คะกับค่ะต้องใช้ถูกอันนี้เห็นด้วยโอ้เพราะบางคนนะคะเป็นนะคะสบายดีไหมคะ
เข้าใจ
คนโอเคนะคะ
เอออันนี้ต้องลงเสียงให้ถูกแต่ว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขารับมอบหมายหน้าที่ให้หนูหรือว่าหนู
อ๋อเราอ่านแล้วมันเตะตา
ดีอันนี้ดีอันนี้ดีต้องชมเชยนะ
เป็นแผนกพิสูจน์อักษรดี
มีครั้งหนึ่งค่ะมีครั้งหนึ่งเจนนิสถึงกับขั้นแบบไอ้นี่มาเลยค่ะแปะในโน้ตกรุ๊ปไลน์ค่ะการใช้คะค่ะแล้วยกตัวอย่างด้วย
คำว่าอธิษฐาน
ใช่แบบคำว่าอธิษฐานมีตัวนี้ตัวนี้นี่
คำที่ใช้ผิดบ่อยอะไร
ใช่แล้วก็ไม่ใช่แบบสวัสดีนะค่ะไม่มีนะคะอย่างนี้
ถูกถูกถูกอันนี้จะต้องรณรงค์หน่อยเพราะ
แล้วพอมาแปะมาแปะปุ๊บลีน่าซังก็คุยอะไรกันคะแปะอะไรคะเนี่ยแล้วลีน่าซังทำไงอ่ะโพสอะไรภาษาอะไรคะ
ลีน่าซังโพสภาษาอะไรเวลาเวลาอยู่ในแชท
เออมีใครช่วยอธิบายให้ลีน่าซังฟังไหม
มีค่ะ
คาราโอเกะค่ะ
อ๋อคาราโอเกะ
ภาษาคาราโอเกะ
คุยอะไรกันคะ
อ๋อก็จะมีคนบอกว่า
เอาแล้วทีนะสั่งอ่านภาษาไทยของคนอื่นได้ไหมคะ
ยังไม่ได้
เราก็ต้องพิมพ์เป็นคาราโอเกะเหรอ
บางทีก็คือมีคนแปลค่ะ
ก็คือเหมือนแบบพี่ลีนาก็จะฟังฟังฟังได้นิดหน่อยพูดได้นิดหน่อย แต่ว่ายังอ่านไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
มีแต่มีครั้งหนึ่งหนูเห็นนะคะพี่ลีนาใช้ Google ด้วย
ใช้ Google ด้วย
ก็เหมือนเราคุยอะไรเขาก็จะแบบก๊อปแล้วก็ Google แล้วก็แปล
อ๋อเพื่อแปล
ใช่
แล้วพอแปลแปลปั๊บกลายเป็นคำที่เมาส์พี่ลีนาอยู่
ไม่รู้เลย แล้วพี่ลีนาเข้ามาว่าไข่คะ
ไม่ถึงลีนาปะคะ
มีห้ามแบบรับของจากโอตะไหมว่าเช่น
ใช่
ของที่มีค่าของแพงเราห้ามรับอะไรเงี้ย
ค่ะมี
มีค่ะ
ก็คือไม่เกินราคาประมาณ
ไม่เกินหนึ่งพันบาท
พันหนึ่ง
ห้ามเกินพันหนึ่ง
เลยเหรอ ห้ามในที่แจ้งไงในที่ลับเราก็แอบรับโอตะ
ดีมั้ง
เข้ามาโอตะ
เออไม่ให้เราแบบไปแอบให้คนในครอบครัวเราอย่างนี้ได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ได้
ก็ไม่ได้เลย
ห้ามรับห้ามรับเงินห้ามรับพวกบัตรเครดิตอะไรเงี้ยค่ะ
เรามีเปรี้ยวปากอยากรับไหมอะไรบ้างอะที่จะเกินพันทองอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออขอโทษนะขออนุญาตถามเคยมีอะไรให้มากกว่า หนึ่งพันไหมคะที่แบบมูลค่าสูงมากเลยเรารับไม่ได้เช่น
มี
เช่น
มีก่อนหน้านี้เนาะ
น้ำหอม
น้ำหอมพันห้าสิบบาท
ก่อนนิดหน่อยก่อนหน้าจะยังไม่มีกฎใช่ไหม
ก่อนหน้านี้เรายังไม่มีกฎก็จะมี
ตอนแรกหนูก็เลยมีกล้องโพลารอยด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเออเออแล้วหนูคิดว่ากฎนี้มันดีหรือไม่ดีคะลูก
ก็คิดว่ามันดีนะคะเพราะว่าพวกเรา
เดี๋ยวสักพักมีคนซื้อรถให้ก็ไม่รู้จะรับยังไง
จริง
มันรับง่ายกว่าอันอื่นเลยลูกรถนะลูกก็โอนลอยมาเลยโอนลอยแล้วก็แอบเซ็น
นี่ก็แหมช่างดีเหลือเกิน
พอเมื่อกี้พูดถึงทองโอตะฝั่งนี้โอ้ยซื้อไม่ไหวโอตะซื้อไม่ไหว
แต่ช่วงวันเกิดน่าจะต้องให้แบบของน้องๆเขาอะไรเงี้ยเนาะใช่ไหม
ก็ก็มีเรียกว่าให้เป็นกิจกรรมแบบเซอร์ไพรส์ให้เฉยๆอะไรอย่างงี้ก็
เนอะ
ก็ชื่นใจแล้ว
ก็คือเป็นเป็นบรรยากาศความประทับใจ
ใช่ค่ะ
เออไม่ได้เน้นเรื่องของเรื่องอะไรมากอืม
ใช่ ค่ะ
กฎเหล็กอีกข้อนึงคือห้ามห้ามจับห้ามถูกเนื้อต้องตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็คือพวกเราเป็นผู้หญิงพูดอย่างนั้นก็ได้
แต่พี่จับน้องได้ใช่ไหมเมื่อกี้พี่โดนน้อง
ได้ นิดนึงได้ค่ะ
อย่าไปฟ้องผู้บรินะ
เออได้ค่ะ
หมายถึงว่าห้ามห้ามเกินขนาดไหนคะหมายถึงผู้หญิงกับผู้หญิงนะผู้ชายเนี่ยเรารู้อยู่เราเราไม่
ผู้หญิงผู้หญิงเราไม่ไม่ไม่เป็นไรขนาดนั้น แต่ว่าพอดีพวกเราเนี่ยจะมีอีเวนต์หรือว่ากิจกรรมที่เรียกว่างานจับมือ ที่ทุกคนจะได้มาเจอเจอพวกเราแบบตัวต่อตัวเลย
แล้วจับมือได้
ใช่ค่ะ
ต้องในงานจับมือเท่านั้น
ในงานจับมือเท่านั้น
ถ้าไม่ใช่งานจับมือคือที่อื่นๆ
ก็
เราก็คือแค่กรีการ์ดกัน
มีระยะ ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างอย่างสมมติพี่เจอหนูที่รถตู้หนูกำลังจะไปขึ้นรถอย่างเงี้ยพี่จับหนูได้ไหมอ๋อต้องรองานจับมือ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าถ้าเกิดว่าหนูกำลังจะโดนรถชนพี่ก็ลากหนูไว้ก็ดี
ไม่ไม่พี่ไม่จับถ้าพี่จับไม่ได้ถ้าหนูชนก็คือต้องชนแล้วล่ะแล้วเราก็ไปเคลียร์กันที่สน อ๋อเข้าใจละต้องรองานจับมือซึ่งมีปีละครั้งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ค่ะ มีประมาณสองเดือนครั้ง
ปีละครั้งปีละครั้ง โอตะมาลอง
นี่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดือนละกี่ครั้งนะลูก
สองต่อซิงเกิลนะคะแต่ส่วนใหญ่
อ๋อ ตอนหนึ่งซิงเกิลจะมีหนึ่ง
สองสองเดือนครั้ง
แล้วงานจับมือเราจับอย่างอื่นด้วยได้ไหมจับ
จับอะไร
จับลายจับไม่ได้จับแต่มือ
ไม่ได้
มือคือมือถ่ายรูปได้ไหมคะถ่ายรูป
ถ่ายรูปไม่ได้
อ๋อไม่ได้จับมืออย่างเดียวอ๋อมันคือเป็นอีเวนต์เพื่อการจับมือเลยอ่าแล้วสมมติว่าพี่อยากจะไปจับมือพี่ต้องทำไงถึงได้จับ
ใช่
ก็คือพวกเราจะมีบัตรจับมือมากับพร้อมกับซิงเกิลของพวกเรา
อ่ะโดยมีบัตรจับมือ ไม่ใช่ว่าอยู่ในงานจับมือแล้วถ้าไม่มีบัตรก็เดินไปจับมือ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อต้องมีบัตรซึ่งซื้อซื้อ
ใช่ มาจากซิงเกิล
มาจากซิงเกิลถ้าพี่ซื้อ แปดร้อยสามสิบห้า ซิงเกิลพี่ก็จับได้ แปดร้อยสามสิบห้า ครั้ง
ใช่ค่ะ
น่าพี่รวยพี่ซื้อ
เออ
เอาสมมติอะเฮีย
พี่ว่าต้องมีนะ
ต้องมี
ต้องมี
เอาอย่างนี้ถามแค่ในนี้มีใครได้จับมือเยอะมากกว่า สิบ ครั้ง ในงานจับมือ
น่าจะเกินกัน
หมดกันทุกคน
มีใครมากกว่า ห้าสิบ ครั้ง
เออ
ยังไม่ถึง
ไม่ถึงมากกว่า
อ่ะ ที่ยกมือเมื่อกี้คือกี่ครั้งพี่กี่ครั้งจ๊ะ
อ่ายี่สิบ ครั้งมีใครมากกว่า ยี่สิบ ครั้งไหมครับ ยี่สิบ ครั้งหนึ่งยี่สิบ
ประมูลอะไรคะ
อ๋อไม่ประมูลมีใครมากกว่าไหมไม่มีแล้วเนอะอ่า
ไม่แล้วยี่สิบครั้งคือจับยังไงจับหนึ่ง
ประไม่ค่ะประมาณ สิบวิได้พูดคุยกันประมาณแปดถึงสิบวิค่ะ
อ๋อแปดถึงสิบวิ
แล้วก็วนนี่สมมติว่าเป็นพี่อ้นพี่อ้นพี่ไปจับ
แปดถึงสิบวิ
โอ้อันนี้คืออ้นนะโอ้มือด้านมากเลยนะ
ไม่แล้วสมมติสมมติหนูบอกหมดเวลาหนูเป็นเจ้าหน้าที่ให้หน่อยบอกหมดเวลาอ่ะ
มือมือโอ้นี่มือหรือว่า
เอาหมดเวลาเนาะนี่ไม่ไม่สมมติเป็นเป็นศิลปินแล้วชอบพูดคุยเฮียอย่าเพิ่งไปที่บ้านเป็นยังไงเฮียที่บ้านเป็นยังไง
เขาหมดเวลาแล้ว
ที่บ้านเป็นยังไง
ทำลงกลึง
พ่อแม่พ่อแม่
สบาย
ใช่ไม่เฮียนี่ไม่ได้เฮียไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ชอบพูดคุยไง
ไม่ได้ค่ะมีคนต่อแถวรอพี่อยู่นะคะ
มีเรื่องวนอีกรอบนี่วนอีกรอบแล้ว
เฮีย
รอบสองนี่นี่เมื่อกี้ยังบอกไม่ทันเลยหมดเวลาจะบอกว่า
ว่าอะไร
นี่
มือ
นี่นิ้วหรือว่าซุปเปอร์ตีนไก่เนี่ย
เฮีย
อะไรอะไร
นี่คืนนี้ว่างไปแล้วคาราโอเกะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่วงนี้แล้วดู
พวกเราจะมีการ์ดค่ะมีการ์ดคอยคอยบอกเวลาแล้วก็บางที
คอยเคลียร์
แต่พี่ว่าโอตะเขาน่าจะเข้าใจแล้วก็รู้นะว่าพอแล้วอะไรเงี้ยไม่ทำให้พวกเราลำบากใจเนาะ
ไม่มีค่ะ
แล้วก็มีห้ามห้ามขอลายเซ็นด้วยใช่ไหม
ก็มีเป็นของแร่ค่ะ เรียกว่าแบบเป็นของหายากนิดนึงก็จะได้แบบให้ทุกคนได้เก็บรักษาอะไรอย่างเงี้ย
งั้นถ้าห้ามขอลายเซ็นพี่ขอเป็นตายางได้ไหมมี
เออทำตายางได้ไหม
น้องจัดเตรียมไว้ได้ไหมคะ
ต้องถามทางบริษัทก่อนนะ
โอ๊ตมีปัญหาไหมมีคนเข้ามาขอลายเซ็นแล้วเราให้เขาไม่ได้มีไหม
มี
มี
มีคือไม่มีใครเข้ามานี่คือปัญหานั่นแหละ
ไม่อยากได้ลายเซ็นเหรออะไรเงี้ย
แต่สมัยยุคสมัยนี้เปลี่ยนไปนะจะไม่มีสังเกตสิคนที่เข้ามาขอลายเซ็นน้อยลงมากเพราะเขาสามารถที่จะ
ใช่แล้วเซลฟี่กันส่วนใหญ่มาขอเซลฟี่มากกว่า
ขอเซลฟี่
ไม่ได้ไม่สะดวก
ขอ
ไม่สะดวกไม่สะดวก
ไม่สะดวก
ไม่สะดวก
เฮีย
ผมอยู่กับโฟร์ตี้
ถึงอีเวนต์จับมือแล้วอีเวนต์จับมือแล้วเฮียเฮีย
นี่พอแล้วฉันจับเธอสองรอบแล้วน้องเออน้องๆกลุ่มนี้อย่างที่บอก ว่าห้ามขอลายเซ็น
ค่ะ
ห้ามจับมือ ห้ามถ่ายรูปคู่อย่างเงี้ยแล้วจะมีช่องทางไหนที่เราได้ติดต่อหนูๆได้บ้างไหมคะ
มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ พวกเราก็จะแบบมี Digital Live Studio ที่ทุกคนได้สามารถติดตามดูพวกเราได้ทาง ไอ จี Instagram Facebook ที่ติดตามช่องทาง ซึ่งแต่ละคนก็มีของตัวเอง แล้วก็มีทางของเพจ บี เอ็น เค สี่แปด Official
แล้วมีอะไรตู้ปลาเลยพี่ได้ยินว่าตู้ปลา
Digital Studio ค่ะ
ยังไงลูก
ก็คือเป็นสถานที่ที่พวกเรามาไลฟ์สนุกสนานกัน
ไลฟ์ในตู้ปลา
ใช่ไหมคะพี่แจน
ครั้งหนึ่งจะมากันกี่คน
ประมาณเจ็ด
หกคนหกเจ็ด
หรือบางทีก็คือมากัน ยี่สิบแปด คนค่ะ
แล้วตู้ปลาของหนูอยู่ที่ไหนคะ
ก็อยู่ที่ เอ็มควอเทียค่ะ
เอ็มควอเทีย
ค่ะ
แล้วก็มีอีเวนต์จับมือที่พวกเราได้ได้เจอกันแบบต่อหน้าอย่างนี้เลยค่ะที่พวกคุยกัน
ครับ
แล้วก็ยังมี theater ที่จะแบบได้ดูการแสดงของพวกเราแบบใกล้ชิดในโรงละครพวกเราเอง มีคาเฟ่แล้วก็มี shop ที่แบบขายสินค้า official ของเราค่ะ
จะมีเมื่อไหร่และจะมีที่ไหนคะ
ช่วงช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเท่าที่ทราบ
โอ้ก็ใกล้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใกล้แล้ว
คือถ้าเราเป็นโอตะเราก็สามารถที่เข้าไปอยู่ในนั้นในเมืองนั้นได้เลยเพื่อที่จะได้ติดตามพวกเรา
เป็นเป็นเมืองเลย
เป็นเมือง
ใช่ค่ะ เป็นเหมือน campus
ใช่ไหม
ใช่
อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
ชั้น
อ่าในเมืองนี่เอง
ชั้นสี่ค่ะ
ชั้นสี่
ว่างๆก็ไปนั่งในคาเฟ่ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ
จะมีเมนอาจจะมีเมนูของคุณไข่เข้าไปอยู่ได้
มีเมนูของคุณไข่ด้วย
ไม่ไปแล้ว
ไปสิ
ไปพูดเล่นแหม จะต้องไปลองกินบราวนี่ที่มันดูเหมือนคุกกี้อยู่แล้วอะ
น้องไข่พี่แนะนำให้หนูทำคุกกี้เสี่ยงทายสิ
โอ้
จริง
ได้ค่ะเมนูต่อไปเลยค่ะ
พี่ไข่ทำกลายเป็นคุกกี้เสี่ยงตาย
เออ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 
คุกกี้เสี่ยงตาย
นะไปได้เลยชั้น สี่ ใช่ไหมคะอ่าน่าสนใจ
กุมภาเนาะ
นะครับ
เจอกันได้ค่ะ
ใช่
แล้วหนูจะไปกันทุกวันนะเปล่า
เออเราจะมีโชว์ทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ทุกเสาร์อาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มี shuttle bus บริการ
โอ้เดี๋ยวพี่ต้องพาหลานพี่ไปหลานพี่ชอบพวกหนูมาก พี่รู้จักพวกหนูจากหลานสาว
คนไหนไทเกอร์หรือว่า
ไม่ลีโลกับแบมบู แล้วก็เต้นย่อยืดจากนั้น
ย่อยืดย่อยืดเพราะทุกคนต้องเต้น
ต้องเต้น
จะยืนนิ่งไม่ได้ เมื่อกี้บอกมี shuttle bus ด้วย
ใช่ค่ะ
จากไหนฮะจากไหน มามาที่เนี่ย
เข้ามาจากอยุธยาไง
มาจากอยุธยาเลย
ไม่ใช่เนาะ
จากไหนนะคะ
ใช่ค่ะ Airport Link ค่ะ
มาส่งที่เดอะมอลล์บางกะปิ
ใช่ค่ะ
แล้วจากเดอะมอลล์บางกะปิก็ไปส่งที่
ใช่ค่ะ
แอร์พอร์ตลิงก์
ทุกๆอ่าตามรอบที่มีการแสดงค่ะ
ใช่
โอ้เขาอำนวยความสะดวก
โรงละครก็จะมีเพลงที่มีเฉพาะแค่ในโรงละครหรือ theater เท่านั้นด้วยค่ะ
คือจะไม่นำออกมาแสดงข้างนอกค่ะ มีแค่ในนั้น
Exclusive
อ๋อ ถ้าคือถ้าพี่จะให้หนูร้องตรงนี้หนูก็ร้องไม่ได้
ต้องไปดูที่นู่น
อืม
อ่าวันนี้น้องๆก็มากันแล้วถึงมากันไม่ครบ แต่ว่าต้องมีเพลงให้พวกเราแล้วก็โอตะดูซะหน่อยหนึ่ง
ต้องมีโชว์นิดนึงเนาะ
เพลงนี้เลยเพลงของหนูเลย คืออะไรคะลูก
คุกกี้เสียงทาย
นั่นไง
ได้ดูความน่ารักของน้องๆกันมาเยอะแล้ว ถึงเวลาที่ต้องโชว์ท่าเต้นเพลงที่กำลังฮิต อย่างคุกกี้เสี่ยงทายกันแล้ว ช่วงหน้ามาเต้นเพลงนี้พร้อมกันบนหน้าจอครับ
จะมี photo set จากอันนี้นะฮะ อันนี้เป็นจากซิงเกิลแรกไอตากาต้านะครับ ไม่รู้อันท้ายเล่มของสะสมได้หรือเปล่านะครับ อันนี้บัตร Founder นะครับ เป็นเป็นบิลเป็นบิลเป็นบิลบัตร Founder นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะไปเซกิกับน้องปันนะครับ เซกิคือถ่ายรูปคู่นะครับ ก็จะเป็นรูปคู่แล้วก็ได้จากได้จากมือน้องเลยถ่ายรูปคู่กับน้องนะฮะ บอกได้เหรอครับใบละสองหมื่นครับ
นี่คือสองคสองเคสครับ ซึ่ง แบบมันน่ารักมากถึงมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่อะแต่ว่า มันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจอย่างมากของผมครับ
รูปใบเนี้ยมันมีมูลค่าทางจิตใจมาก น่าจะมี ห้า ใบ ที่ออกมาผมเป็นหนึ่งใน ห้า คนที่ได้สำหรับผมอะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตนะ